สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่องอ้าว
ว่า เอายังยังเอาไม่เอา
มึงจะตะโกนอีกเหรอ
ไม่ไม่มันมันมันวันดีไปแล้ว
เมื่อตะโกนอันนี้อันนี้ลงช่องกูนะไม่ใช่ลงช่องรวมนะ
สวัสดีครับผมเออ
อันนี้ลงช่อง
อะไรนะเอองั้นงั้นช่องมึงก็ต้องสวัสดีเลย
เออ วันนี้อยู่กับช่องซีซ่าดุคติครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางไปเอาปลาเพื่อที่จะเอามาลง ที่
ตู้กระจกเมื่อวานนะ
ตู้ ตู้ที่ห้องนะครับผม
เอ้ยเรียกบ่อเถอะ เรียกบ่อเถอะอย่างนั้นอ่ะ
ตู้ตู้เล็กๆเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปรับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกัน ว่า เอาคนเดียวไม่น่าจะไหวนะครับ วันนี้ก็มากับโอ๊ตแล้วก็เดี๋ยวไปรับอยู่กับแฟนอยู่กัน แล้วก็ฝากติดตามช่อง Red Area ด้วยครับเป็นช่องที่พวกเพื่อนๆทำด้วยกัน ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนี่ แผลยังไม่หายเลย เห็นปะ เนื้อเหลืองหมดเลย เดี๋ยวเรา ไปเจอกันตอนรับอยู่นะครับผม ไปเลย ผมขับรถมาเมื่อกี้แล้วก็คิดคอนเทนต์ ที่จะเอาไปลงช่อง Red Area ออกหนึ่งคอนเทนต์นะครับผมก็คือ จะให้เพื่อนๆเอาบีบีกันลุมยิงผม ท่านแน่
ชอบ
รอติดตาม เดี๋ยวต้องรอเพื่อนอีกคนนึงว่างก่อนช่วงนี้มันว่างไม่ค่อยตรงกันนะครับผม ก็ รอดูว่า ผมหนึ่งคนจะทนบีบีกันได้กี่กระบอก ไม่ต้องนับนัดเพราะว่าจะให้เปิดออโต้ เจอกัน นี่ครับอยู่กับ พี่หยู
โอ้โอ้
กับเซียนโอ๊ต
อยู่
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปแม่แตงนะครับ อีกประมาณ สามสิบสี่สิบ นาที
ยี่สิบวิครับ
หาสาระไม่ได้เลยจริงๆ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันแบตไม่ได้ชาร์จด้วยบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับผมดูบรรยากาศ นี่ เป็นยังไง ไปไว้เจอกันเอาตู้กัน
นี่นะครับเราจะมา
เฮ้ยแมวน้อยว่ะ
เอาลงไปไหน
แมวน้อย
เอาเอาสวิงลงไปไหน
มึงไม่ใช้เหรอ
อยู่บ้านสวน
อ๋อ มึงไม่ใช้เหรอ
ไปเข้าบ้านกันดีกว่า
เราจะมา
เอามาทำไม
ตีจีบชะโดครับเอามึงไม่เอาเหรอ
ก็อยู่บ้านสวนปลาอยู่บ้านสวน
อ๋อไอ้เหี้ย
ไปเข้าบ้านกันดีกว่า ถึงแล้วครับผม เปิดประตูไว้ไว้
ครับเสียครับได้เลยครับผม
เออ มันต้องอย่างนี้ ถึงแล้วครับบ้านสวน เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ปังเนาะ แบ่งใบไอ้สัส
โอเคครับผมเข้ามาแล้วรกมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปลา อะไรนะ
แมง
เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับกลัวเสียงไม่เข้ากลัวเสียงไม่เข้า ถึงแล้วครับผม บ้านสวน นี่เป็นไง น่าอยู่ไหม เหมือนคุยคนเดียวเหมือนคนบ้า ไปแล้ว
ไปเลย
ปลายังไม่ขึ้นตอนนี้กำลังเรียกปลาอยู่นะครับ
อยากได้หรอ แป๊บเดียวอะ แทแดน
<laughs> เดียวลอยเดียวลอยเลยอะ
เดี๋ยวลอยเลย เสียบปลั๊กที
อุ้ยนั่นไง อุ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยตกใจมัวแต่ชวนคุยกูไม่ได้ดูปลาเลยฮะ
กูบอกเออเนี่ยกูบอกตบแบบเนี้ยตบแบบเนี้ย
มึงให้ไอโอ๊ตอันนั้นแล้วมึงก็
มึงเอาสวิงมึงเอาสวิงไว้เออเออมึงเอาอีกอ่ะอีกแล้วกูจะตบ
สวิงตักอ่ะเออ เออ
เออเอ๊ะถ้ามันปุ๊บปุ๊บเลย เมื่อกี้ขึ้นมากัดเลยใช่ไหม
เออ มัวแต่ชวนกูคุยไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
โอ้มึงไปตี
ขึ้นขึ้นแฮม
มึงไปตีชะโดนี่มึงบดี กระโดดอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูปลาอยู่ มึงต้องตีหยุดตีหยุดเว้ย นั่นไงเมื่อกี้โดนแล้วอ่ะ
โดนอะไรโดนหิน
โดนปลา
โดนสวิงอ่ะ
น่ะเห็นว่าลอยน้ำมันหนีอ่ะ
ครับ
<laughs>
หักมั่วแล้วไอ้เหี้ย
เออมึงเอาอันนี้มา
ว่าคงจะให้มึงตักง่ายๆหรอกไอ้สัตว์
มึงตีแหละ
ลูกนี้เอาเบ็ดมาตัวดีกว่าเนี่ย
ปลาเจ็บหมด
เนาะเหยื่อปลอมมันล่อเลยเนาะ
ไม่เออแบบเอาบีบเงี่ยงมันอ่ะ มันต้องเหมือนเจ็บถ้าบีบเงี่ยกัด
อืมจะดูอืม
พอยกขึ้นมามันจะได้ง่ายไง เอาล่ะไปต้าไปซื้อตะขอเบ็ดมาบีบเงี่ยง กูแต่นั่นเนี่ย น้ำมันขุ่นให้นึกว่าน้ำใสอะ แม่ซื้อมันเข้ามา โดนด่า
มีไหม
เออเฮ้ยฮะว่าฮะกำลังจะตักเอ้ย ฮะกำลังจะตัก
ตกใจเลยเหรอปล่อยสวิง
ไม่ตะเกียฮะตะกี้
แล้วปล่อยสวิงแล้วกูก็จับสวิง
ไม่สวิงมันขึ้นมันขึ้นมาไงให้
เออ
ตักขึ้นหัวมันไงตะกี้สวิงมันหลุดหัว
นู่นวิ่งหนีอ่ะ ไม่มึงเข้าใจไหมพอไอโอ๊ตตกพอไอโอ๊ตตกใจปุ๊บมัน
ไงโอเคได้ผล ไม่ใช่ฮะเฮ้ยกำลังจะขึ้นอยากใส่หัวมันไง
เออ พอมันดึงออกกูก็ดันเข้าอ่ะไอ้เหี้ยตกใจก็ตกใจไอ้สัส
ไป แอมรอบแอมรอบ
อยู่อยู่ฝั่งนี้แหละ
ไม่อยู่แล้วในเนี่ย
ใจหัวมันมาของพี่ฮะหัวไปพูดแล้วไง แต่ตะกี้ฮะขึ้นมามันหนักไงหนักเว้ย มันนอนบนสวิงเลย
ก็เนี่ยให้ไอโอ๊ตถือสวิงมันก็เอาปลาบ่ไหวแฮมอ่ะ
ไม่ใช่คือตะกี้หัวมันป้าเดียวเขาอย่างอันนี้วงสวิงเนาะตัวมันเลย
เออ เออ
ไปไปฝั่งฝั่งทางโน้นอีกพี่ก้าไป
ตัวมันเลย
ไออยู่มึงคิดมานี่อีกเดี๋ยวแม่กูช่วยฝั่งนั้น
นี่ ตัวมันเลยสวิงมาไงเลยบ่ได้อ่ะ เลยต้องเอาหัวเข้าต้องหัวเข้าหัว
ไม่เป็นไรมึงอะอยู่ด้านล่างเลยแล้วก็ลากสวิงอะ
เออ เดี๋ยวกูจัดให้ความรู้สึก
รู้สึกที่อะไรดึงสวิงออกไอ้สัส
ไม่มันเลยไง
กูก็ดันสวิงเข้าแม่กูยังกรี๊ดเลยไอ้เหี้ย
ตกใจ ตกใจ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มึงจะดึงมึงจะดึงอันนี้ขึ้นทำไมเนี่ย
แต่มันนึกว่ามันติด
เดี๋ยวมันติดฝั่งนี้มันชอบอยู่ตรงเนี้ย เออ
พอแล้วพอแล้ว แต่อยู่อย่าดึงไปเยอะเกินไม่ถึง เอา
กูกลัวมันลอดช่องนี้ออกไง
โบใหญ่ใหญ่
กูว่าอยู่ในเนี้ยเพื่อน
น้องหมิง
พี่จ้าเอาเอาไม้ส่งส่งเอาไว้
ถ้าหันอันนี้ขยับอยู่อะขยับ
เอออันนี้โดนใช่
กันเอาไว้ด้วยพี่จ้าเอาขึ้นไปนี่
ใหญ่อะ
ไม่ถึงมันจะตกเนี่ย
เปาะอีฟองเปาะ ใหญ่ใหญ่มามาถึงมาโดนถ้าโดนนี่หูเลยตึก เนี่ย
ช่างยาวนาน
เจอปรมาจารย์เดินหนอนอะรู้หมดอะ
เดินนอนเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์ดึงสวิงออก
ไม่ ไม่มันเข้าใจว่าคือมันอยากมันล้ำหัวให้ดึงแล้วก็
ไอ้ควย กูตกใจก็ตกใจเนาะจะดันสวิงเข้าก็จะดัน
มันดันมันมาเข้า
ก็มึงเอี่ยกูอะ
ก็หมายถึงว่าหมายถึงว่าเอาขึ้นมาแล้วเจาะหัวมันนะเข้าใจหรอ
จับสวิงเอี่ย
ป๊อบอยาก
แล้วกูก็เปียกไอ้เหี้ย
ไม่มี
มี
โอ้ยมีมีมี
อยู่ด้านไหม
ลิซ่าเดี๋ยวมันกระโดดอีก
ช้อนหัว
อันนี้เอ้ยฟังพี่ตรงที่ปรับนะเว้ย
ช้อนหัวมันจะมียาก
ลิซ่าลองลอง
ต้องดันหัวมันไว้
นี่อยู่นี่
ห้ามห้าม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเดินนี้
ห้ามตามมาขึ้นมาเนอะ
โอ้เขากลับมา
ยังยังยังอยู่
ห้ามห้ามห้ามตามมาขึ้นมาเถอะให้มันเข้าไปมาแล้วค่อยเอาขึ้น
ระวังมันกระโดดอีก
เออ
ให้ให้เขากัดกับลิซ่า
เออใช่ให้โอ๊ตจับ
ลิซ่า กันเอาไว้ถ้าว่าถ้าว่ามันจะกระโดดลิซ่าเอามือปัดไว้
ดันได้กันเนอะ
โอ้โห แม่โคตรรักกูเลย
อืม
นิ้วตีนกูที่มึงเกี่ยวเนี่ย มึงพยายามให้มันมาฝั่งนี้
ระวังมันกระโดดอ่ะลิซ่าน่ะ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 ให้มันให้มันเข้าไปในหัวมันเลยลองเข้าไปในหัวมัน
มันตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
มันก็เมาแหละลิซ่าเออนั่นใกล้แล้ว
โหยาวขนาดเลย
เออนะ
ลากลากทิ้งไปข้างหัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้แล้ว
ลากไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
วางวางนี่มึงเอาออกไปไหนเอาวางนี่
ดอนได้ขับดาวเพื่อน
อ่า
ตัวใหญ่อ่ะลิซ่า
อืม
ไอ้เจ้านี่เอาเอาเอา
ดูหยิบต้นในนั้นใส่ให้แม่ด้วย
เอา
ใส่ไปเลย
โอ้โหอีไซส์ใหญ่เนี่ย
เฮ้ยเอา
ตั้งไว้ที่มุมตรงไหนก็ได้มันจะล้ม
เอาเนี่ย ไอ้ว่าเดี๋ยวกูจะจับตัวมันออกเบาๆหน่อยเดี๋ยวมันจะเป็นแผลมึงเอาแต่อันนี้ออกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาวางพื้นกันก็ได้ก็เดี๋ยว
จ้าปิดนี้กันเลย
เดี๋ยว
ตัวใหญ่จัดเลยอ่ะ
ปิดปากมัน
เอาหางเอาหางออกก่อนอันเฮ้ยห้ามหักหักมันเดี๋ยวมันจะเสียทรงเหรอ
เอาหางมันออกก่อน
เอาออกก่อนออกก่อนเออเอาหางออกก่อน มันงอหางออก
เลือดออกเต็มละ เดี๋ยวต้องไปซื้อยานี่
ไหนเลือดหางมาโล
นี่
เออ อันนี้สี
เนี่ยเลือด
มันเป็น
มันก็
เนี่ย
สีมันเป็นสี
เลือดมันนะ สีมันก็สีมันสีแดงเนี่ยนะ
เปล่า
ซ้ำซ้ำใหญ่ซ้ำแดง ออกมาเลยออกมาเลย
คีบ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  คีบคีบ คีบเนี่ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยเมือกเพียบเลยครับ จับจับเหงือกมันอะจับตรงเหงือกมันจับมาดิ้นตาเนี่ย
ขีบหลัง
คีบหลังคีบหลัง
โอเคไปเลยเดินนางนะ
เอาผ้าคลุมเอาผ้าคลุมปากมัน
ปล่อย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 เลยซากปล่อยเลย
มาจับจระเข้ก่อนเออ
โอเค
นี่
ไอ้ยะ
ได้แล้วเรียบร้อย เอาแม่จับไหม
อืม
ไอโอ๊ตแม่เปิดน้ำให้หน่อยให้โอ๊ตเอามาล้าง
อ่ะ
หรือว่าเอาไปทางนี้เลยวะ
ล้างใหม่เหรอเอางี้เลยดีกว่าเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนพูดเอา
อย่างนี้เลย ไม่เปลี่ยนนะ
ถ้าถ้าเอาน้ำใหม่ไปกว่ามันช็อกอะ นอกเลยมันนอกน้ำ
นี่
โอ้สากกระเบื้องแล้ว
มึงไม่ เอาใส่น้ำเลยเพื่อน เดี๋ยวตาย
พิซซ่าใส่ไปเลยแหละใส่น้อย
ยังชมความงามอยู่นะ
เออ
มันต้องรีบมันต้องรีบ
ไม่ได้เจอโอ้ยลื่นเมือกปลา
มันต้องรีบเมือกมันเออ
อืม
อันนั้นอันนั้นพอละพอละ
แล้ว
กูปล่อยปุ๊บงับมือกูปั๊บ
ไอ้เหี้ยขำมันละเคี้ยวขำเคี้ยว
ฟีฟ้า
ได้ปะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
พี่จ้าพาเอ๊ะพา
รัดเข็มขัด
ได้นะไอ้เนี่ยไอ้ห้าลืม
ตอนนี้ก็เอาปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเดินทางกลับเข้าไปที่พักในเมือง เอาปลาไปลงบ่อต่อ เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมวันนี้
อืม
เหนื่อยไหม
หน่อยอยู่ หน่อย
เหนื่อยไหมครับอายุ
หน้ามุดนม
หน้ามุดนมครับ <laughs> โอเคครับไปเจอกันตอนลงบ่อ
ตัดเองเลยเอาละ
เอาละครับเราจะเอา ปลาลงตู้ละ จะเอาลงยังไงวะ
เอาปกหน้ามันไว้อะเอาปกหน้ามันเลยเอาผ้าปกหน้ามันเลยตึงตึงตึงหน้ามันเลยอะ
เดี๋ยวกัน
ไอ้เหี้ย อืม ไอ้เหี้ย
เมือกโคตรเยอะเลย
อืม เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วกูก็ไม่เห็น
อุ้มแล้วก็อุ้มแล้วก็อุ้มแล้วก็อุ้มมันขึ้นมาเลย
ใจเย็น
ระวังระวัง โอ้ยเหี้ยจะได้อยู่แล้ว มึงไม่ต้องถามมึงไม่ต้องบอกว่ามึงจะไม่เช็ดห้องละเช็ดแน่เนี่ยซักแน
เมือกทั้งนั้นอะ
่
อยู่ดีๆไอ้เหี้ย
กู กูกูขอได้ไหมรอบเนี้ย
เดี๋ยวขออีกรอบ
นี่ครับ นี่มันโอ้ย
ถอยโซฟาออกก่อนนะ